ยังเป็นคำสั่งเดิมนะ หมุนรอบจุด กำเนิด ตามเข็ม 90 องศา เราจะต้องดูทีละจุด สมมติดูที่ จุด A จุด A เราก็ลากจากจุด A ไปยังจุดหมุน อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ลากจากจุดที่เราสนใจจะหมุนมันนะลากไปยังจุดหมุน เสร็จแล้ว กลางวงเวียนรัศมีเท่ากับเส้นที่เราเขียนไว้นั่นแหละ โดยที่คำว่าจุดหมุนก็คือเอาไอ้ตรงเข็มเนี่ยไปจิ้มตรงนั้นแหละเนี่ยจุดหมุน กลางเท่านี้ โอเค แล้วทีนี้ตามเข็มอ่ะเราจะต้องเข้าใจนะตามเข็มไปทางไหนนะ ต้องไปดูเข็มนาฬิกาจริงนะตามเข็ม90อ่ะเส้นโค้ง อ่ะทีนี้ตอนที่เราจะวัดมุม90องศาเนี่ยคือเห็นแล้วแหละอันนี้เส้นตรงอันนี้เส้นโค้งครึ่งวงกลมต้องหันไปทางเนี้ย เนี่ยหันไปตามรูปแบบนี้เลย นะแล้วก็ไอ้ตรงจุดหมุนเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วเส้น เนี้ยให้ทาบกับ เส้นของครึ่งวงกลมเนี่ย แล้วก็90อยู่ตรงไหนก็จุด mark ไว้ มันจะมีอยู่3เส้นอ่ะเส้นที่1เส้นนี้มาก่อน เส้นนี้วัดใช้บรรทัดเลยเส้นที่2ที่ใช้วงเวียน นะเส้นที่3ใช้ไม้ครึ่งวงกลมวัด mark ไว้แล้วก็ เป็นเส้นตรงตัดกับเส้นโค้ง อยู่ตรงนี้ เนี่ย A prime โอเค แล้วการอ่านพิกัดมันจะเทียบกันนะ A อ่าน x ก่อน-3อ่าน y อยู่ตรงนี้1 2 3 4อยู่ที่4 A prime อยู่ที่ x ก่อน1 2 3 4แล้วก็อ่าน y 3แต่ที่ครูบอกไงถ้ามันเป็นรอบหมุนรอบจุดหมุนที่เกี่ยวข้องกับ90องศาอันที่1สลับ x y นี่ไง x y ยังไม่ต้องใส่เครื่องหมายนะจุดต้นแบบของเขาคือ3 4ฉะนั้นจุด แปลงเขาก็ต้องเป็น4 3นี่ไงสลับ x y อันดับ2ก็คือเครื่องหมาย ตามจตุภาค ที่หมุนไป จริงๆอ่ะให้นึกถึงอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราจะหมุนนึกถึงเข็มนาฬิกาถูกป่ะตอนนี้เข็มนาฬิกาชี้ที่ A ชี้ที่ A อย่างเงี้ย แล้วเขาต้องหมุนตามเข็มถูกป่ะไอ้เข็มนาฬิกาเราก็ต้องไปตามเข็มอ่ะก็ไปทางขวาอย่างเงี้ยนี่ ไป90องศามันก็มาอยู่จตุภาคที่หนึ่ง แล้วจตุภาคที่หนึ่งเนี่ยเครื่องหมายประจำจตุภาคเขาคือ บวกบวกฉะนั้นใน4 3ก็จบแล้ว ทีนี้มาลองดูจุดอื่นนะสมมติเอาจุด B นะเอาแบบ ไม่ต้องเขียนรูปนะจตุภาคที่สองเนี่ย x เป็นลบ y เป็นบวก จตุภาคที่สาม เครื่องหมายประจำจตุภาคลบทั้งคู่จตุภาคที่สี่ x เป็นบวก y เป็นลบ โอเคเดี๋ยวมาดูจุด B นะ จุด B เนี่ย เดี๋ยวจะหาพิกัดของการหมุนของเขาโดยที่ไม่ต้องเขียนรูปจุด B อ่าน x ก่อนนะ x คือ2 y 1 2 3 4 5 y คือลบ5โอเค รอบจุดหมุน90องศาอันที่หนึ่งคือสลับ x y ก่อนฉะนั้น b คือ2กับ5ฉะนั้น b พามก็ต้องเป็น5กับ2สลับ x y แล้วทีนี้ มันจะหมุนไปอยู่จตุภาคไหนอ้าว ใช้ไงดีอันนี้ก็ได้ นี่คือจุด B ถ้าหมุนตามเข็มเขาก็ต้องหมุนนี่จุดหมุนนะหมุนตามเข็มก็ต้องหมุนมาทางนี้ แล้วมันก็อยู่จตุภาคมาอยู่จตุภาคที่สามซึ่งเครื่องหมายประจำจตุภาคคือลบคู่เลยก็ใส่ไปลบ ลบ เดี๋ยวทันไหม ทันเนาะ อ่ะโอเค